สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สิงห์นะครับ วันนี้เรามาชมสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์ครูในตำนานนะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้เนี่ย อย่างที่สิงห์บอกนะครับว่า อันดับแรกเลยเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยเราต้องดูพิมพ์เป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อพิมพ์ได้เนี่ยความเก่าธรรมชาติจะตามมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูมวลสารนะครับ แล้วสำหรับองค์ครูองค์นี้เนี่ยเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวสิงห์ให้ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับว่าองค์นี้เป็นยังไง และเดี๋ยวจะลงกล้องขยายเล็กให้ดูนะครับว่า พระเนี่ยเวลาพระแท้เราดูเนี่ยดูอย่างไรนะครับ พระองค์นี้มีการลงรักมาแล้ว ผ่านกาลเวลานะครับ ก็มีการล้างเปิดผิวนะครับ ก่อนอื่นที่ผมบอกถูกไหมครับเพื่อนๆหลายๆครั้งนะครับ ว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะ พิมพ์จะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อพิมพ์ได้มวลสารได้ความเก่าธรรมชาติจะได้นะครับ แป๊บนึงนะครับ มาเรามาดูจำนิกันหน่อยนึงนะครับ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่เป็นองค์ครูหรือเป็นพิมพ์ที่เป็นสากลนิยมเนี่ยในแนวทางของผมนะครับ ซุ้มหวายพาซิ่งเพื่อนเห็นไหมครับจะขึ้นจากด้านขวามือนะครับ แล้วมีการจักและหักมุมตรงนี้นิดหนึ่งแล้วลงมาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาศึกษากันดูว่า และอะไรคือสากลนิยม เวลาเราตะแคงพระอย่างเงี้ยเพื่อนนะครับ มุมกลับอย่างเงี้ยองศาเนี่ยเราจะเห็นเลยไหมครับว่า ทั้งลำตัวทั้งฐานแต่ละชั้นเนี่ยจะเอียงไปทางซ้ายมือขององค์พระ นั่นเขาเรียกว่าสากลนิยมนะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับ เมื่อเราตะแคงพระขึ้นมุมอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็จะเห็น คือความเป็นธรรมชาติของเนื้อองค์พระนะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยเดี๋ยวสิงห์จะลองขยายให้ดูนะครับ ว่าเราจะเห็นรอยเหนอะๆเนี่ยครับเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย รอยเหนอะๆตรงเนี้ยเนี่ยรอยพวกเนี้ยครับรอยที่เราเกิดขึ้นเนี่ยนั่นคือการ พระเวลาหมาดๆเพื่อนๆเวลาตอนปั๊มลงไปเนี่ยหมาดๆเนี่ย พอกดลงแม่พิมพ์ดึงพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยจะมีรอยเหนอะรอยเหนอะก็คือรอยน้ำปูนน้ำว่านต่างๆที่ท่านใส่ลงไป เพราะฉะนั้นองค์นี้เกือบทั่วทั้งองค์ด้านหน้า เราเห็นได้ชัดเจน เดี๋ยวผมจะลงกล้องเล็กให้ดูนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยรอยเหนอะๆเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่ารอยเหนอะๆเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นฟองเต้าหู้อย่างเงี้ยครับ อันนี้แก่งนะครับ แปรสภาพเป็นหินหมดแล้วนะครับ ทั่วองค์ รอยเหนอะพวกนี้เพื่อน กระจายอยู่ทั่วไปหมดเลยเนี่ยร่องรอยแบบนี้เขาเรียกว่าพระแท้ที่ดูง่าย คือเขาเรียกว่าความเก่าธรรมชาติที่ทำไม่ได้นะครับสับด้านหลังก็เป็นหลังเรียบก็มีเม็ดแร่ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยว่านต่างๆที่อยู่ในเนื้อองค์พระนะครับ เนื้อพระองค์นี้เป็นไตนะครับ เป็นจ้ำๆกระจายอยู่ทั่วไปหมด ครับมวลสารก็กระจายอยู่ทั่วไปนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเพื่อนอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนว่ามวลสารต้องเยอะนะครับ มวลสารของวัดระฆังเนี่ยส่องไปต้องเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับผิวขององค์พระเพื่อนดูนะครับ เก่าธรรมชาตินะครับ แปรสภาพเขาเรียกว่าจะเป็นหินหมดแล้วนะครับ นี่คือพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับ วันนี้เราก็นำสมเด็จพระระฆังองค์ครูในตำนานนะครับ สภาพแบบนี้ก็หลายตังค์นะครับ เดี๋ยววันหลังสิงห์จะไลฟ์สดให้ชมยาวๆนะครับ วันนี้เรามาชมคร่าวๆ พอสังเกตนะครับ พอเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ และเพื่อนจะมีพระแท้ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามในช่องทางของ YouTube นะครับ สิงห์จะไลฟ์สดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ YouTube ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง Facebook หรือเพจเนี่ยสิงห์ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ เพราะ ช่องของสิงห์สุพรรณเนี่ยเราไลฟ์ตั้งแต่ครั้งแรกในช่องทางของ YouTube กดเข้าไป YouTube สิงห์สุพรรณหนึ่งห้านะครับ เข้าไปติดตามดูแนวทางของผม ถ้าแนวทางของผมดูว่าเป็นไปได้นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ